ไปดูโรงรถดีกว่าเดี๋ยวกูพาไปดูโรงรถ
เอาเข้าไปละเอาเงียบละเอาเฮ้ย
มึงเอาคันไหน
เจ็ดแค่
มีสามชั้นอ่ะ คันเนี้ยบินได้ เนี่ยคันแดงคันแดงนี่ก็บินได้
อ๋อ กูเห็นแล้วที่เขาขับโชว์กันเฮ้ยกูมีหมดแล้วพวกเนี้ย <laughs> แต่ใน story นะ ใน story กูไม่มีคันบินกูไม่มียาน แต่ที่เหลือมีหมดละกันกระทรงกันกระสุนนี่
กูมีรถอันนี้ด้วยเอาไว้ทำภารกิจ เขาเรียกว่าอะไรวะ รถตู้ รถตู้พ่นยา
เนี่ยนะ
เออการกระสุนแบบยังโหดคันเนี้ย เอาไว้ปล้นธนาคารทำภารกิจจับคน <laughs> เฮ้ยมีฐานในเมืองมันมีฐานใต้ดินด้วยเว้ยไปดูไหม